ฮัลโหล ฮัลโหล
มาหายังมาหาว่าเขา
สวัสดีจ้าเอาเลยเลื่อนรถไปเรื่อยๆ
ซื้อปลา ปลาไอ้นี่กัน
วันนี้เรามาเที่ยว เอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไร
อ่า
เขื่อนดอกกลาย
เดี๋ยวก่อน อ่างเก็บน้ำไม่ใช่เขื่อน
อ่างเก็บน้ำดอกกลาย อยู่ที่จังหวัดระยอง
ดูแซ่บบอถามเขาดูที่แซ่บบอ
ปลวกแดงนะคะ บรรยากาศดีมากว้ายสวัสดีจ้า
แซ่บบอ
โอ้โห น่ากินจังเลย
แซ่บบอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผ่านมาน้องๆเขานั่งกินดื่มกันอู้อากาศดีมากลมพัด เย็นมากเลยโอ้
เย็นเลยเนาะ
ขับรถมาในโหไม่น่าเชื่อเลยดูดิ
อ่างเก็บน้ำดอกกาย
ที่นี่คือ อ่างเก็บน้ำดอกกายนะคะ โอ้ยลมเย็นเฉยชิว ข้างนอกมีแสงแดดสะท้อนน้ำเป็นระยิบระยับนะคะ
นี่นี่มาต้มในหม้อเตาแก๊สมันเลย
โอ้ ย
มีคนมาปิกนิก
ดีจังเลย
อืม
คนมาปิกนิกกันดูดิ
นี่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 มีด้วย
โอ
ก่อไฟเตา
อืม
้
แบบเนี้ย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆหนูข้างหน้า
ยดู โอ้ยหนูหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูดิดูคนดูคนเต็มเลย
ใช่ดูคนกันเยอะแยะเลย
อืม
มาปิกนิกกันโหคนเขาก็เข้าใจมากันเนาะ
อืม
โหวันนี้เรามากันได้ไงเนี่ยโอ้
ก็บ้าหอยอิดมันไม่งั้นมาไม่ถึงหรอก
ใช่จริง
อืม
ๆอืมมากับอินดีเงี้ยมันเสือก
อืม
มันเสือกดี
เออก็
มันเกิดมันเกิด
ก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามาได้ขนาดนี้
มันเกินพิกัดไง
อืมโอ้โหสุดยอดจริง สวัสดี สวัสด
บอกมาหาแต่ซื้อปีลา